ครับ หลังจากยุคสามกษัตริย์แห่งล้านนาบ่เมินนานนะครับ จาวล้านนาเปิ้นก็เอาตั๋วหนังสือฝักขามนะครับ มาพัฒนาเป๋นอักขระล้านนานะครับ มาก็โดยเอาก๋านเขียนภาษาบาลีธรรมล้านนาเป๋นเบื้องต้นก่อนนะครับ จ๋นกว่าจะมาเป๋นภาษาจาวบ้านได้นะ ก็แถมระยะนึ่งนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ บ่าเดี่ยวนี้มันมีปัญหาอยู่อย่างอี้นะครับ ก็คือตุ๊เจ้าในเมืองล้านนานะ เปิ้นบ่เฮียนบ่สอนกั๋นแล้วนะครับ ภาษาบาลีล้านนาเนี่ยนะครับ เพราะว่าตุ๊เจ้าตังหลายแหล่เปิ้นหันไปเฮียนภาษาบาลีไทยกั๋นหมดนะครับ เพราะว่ามันจะได้เปรียญ 5 เปรียญ 9 นะครับ หันก่อ เปรียญ 9 ก็จะได้เป๋นเจ้าอาวาสวัดใหญ่ๆ หน่อยครับ เปรียญ 5 ก็ได้ เปรียญ 5 เปรียญ 6 เปรียญ 7 ก็เป๋นตุ๊เจ้า เจ้าอาวาสวัดน้อยๆ ไล่ไปต๋ามลำดับนะครับ หันก่อ เพราะฉะนั้น หันก่อ อันเมินๆ ไปนะครับ ภาษาบาลีล้านนาของเฮาเนี่ยมันจะสูญนะครับ เฮามาจ้วยกั๋นอนุรักษ์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ก๋านเขียนก๋านอ่านภาษาบาลีล้านนาเป๋นเบื้องต้นนะครับ บ่เถิงกับแจกวิภัตติหรือแปลอะหยังกั๋นลึกๆ ลงไปนะครับ หันก่อ เฮามาดูเลยนะครับ ตั๋วภาษาบาลีล้านนาเปิ้นจะมีตั๋วซ้อนนะครับ หันก่อ เฮามากอยตั๋วซ้อนเลยนะครับ ตั๋วปะซ้อนปะนะฮะ ปะอันนี้ซ้อนแบบหางนะครับ บางตี้เปิ้นจะก็เอาปะมาซ้อนตังลุ่มนี่นะครับ ปะน้อยนะครับ ปะน้อยมาซ้อนตังลุ่มนี่นะครับ ก็สุดแล้วแต่ละ มันมีอยู่สองอย่างนะครับ ท่านจะเอาแบบไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ เปิ้นก็เขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ เอา เมื่อมีตั๋วปะซ้อนปะแล้วนะครับ ตั๋วหน้าตั๋วปะนี่จะต้องเป๋นพยัญชนะต้นนะครับ ถ้าบ่มีไม้กุไม้กิก็ถือว่ามีไม้ซัดอยู่ข้างบนนะครับ พอดีตั๋วตะนี่มันมีไม้กุนะครับ อ่านว่าตุ๊บนะครับ อ่านว่าตุ๊บนะครับ ตุ๊บ ตุ๊บ อันตั๋วปะตังลุ่มนี่พอดีมันตังหลังนี่มันมีตั๋วซ้อนตวยมาแหมละสองตั๋วนะแม่ ตั๋วซ้อน ตั๋วนะดังแมวนะครับ ละตะ ละทะ ดะ ละทะ ละนะนะครับ ตั๋วนะเป๋นตั๋วตี้ห้า ซ้อนตั๋วตี้ห้า ตั๋วของมันนะครับ ตั๋วนะดังแมวนะครับ ซ้อนกั๋นนะฮะ มีไม้โก๋ควบอยู่หันก่อ เพราะฉะนั้นตั๋วปะตังลุ่มนี่นะครับ ปะตั๋วซ้อนตั๋วลุ่มนี่จะต้องเป๋นพยัญชนะต้นนะครับ เมื่ออ่านกับตั๋วนะดังแมวก็อ่านว่าปันนะครับ ปันนะครับ ตั๋วนะนะครับ ตั๋วละนะ ตั๋วละนะเนี่ย อันตังลุ่มเนี่ย อันมีไม้โก๋นะครับ ก็อ่านว่าโนนะครับ อ่านว่าโนนะครับ ตุ๊บ ตุ๊บปันโนนะครับ ปุ๊ดปันโนนะครับ ปันโนนะครับ อันตั๋วอื่นๆ นะครับ ก็หื้ออ่านไปเป๋นตั๋วเป๋นตั๋ว ประกอบไม้นะครับ ไม้ในภาษาบาลีล้านนาเปิ้นมีอยู่แปดตั๋วนะครับ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ แล้วก็มีตั๋วอังแถมตั๋วนะครับ แถมมานะครับ มีแปดตั๋วก็แถมตั๋วอังแถมตั๋วนะครับ อันตั๋วทะเนี่ยมันบ่มีไม้ แม่ก็หื้ออ่านตั๋วของมันเองนะครับ ก็คือทะนะครับ ตั๋วกะมีไม้โก๋ก็อ่านว่าโก๋ ตั๋วนะมีไม้โก๋ก็อ่านว่าโนนะครับ พอดีตั๋วอาเนี่ย ไม้ก๋าเนี่ยมันใก้กับตั๋วนะ มันก็เลยกั๋นก๋ายเป๋นตั๋วนานะครับ ความจริงเป๋นไม้โก๋นะครับ หันก่อ อ่านว่าโนนะครับ ตั๋วหะมีไม้โก๋ก็อ่านว่าโหนะครับ ตั๋วตะมีไม้กิอ่านว่าตินะครับ หันก่อ เฮาก็อ่านรวดๆ ดูนะครับ อ่านว่าโกธโน ตุปปันโน โหตินะครับ อย่าอ่านอย่างอี้นะครับ บาลีไทยเปิ้นก็เขียนได้อย่างอี้ หันก่อ ตั๋วซ้อนเนี่ยเปิ้นจะมีจุดพินทุประดับไว้อย่างอี้นะครับ ตั๋วปะซ้อนปะ คือตั๋วพอพานซ้อนพอพานเนี่ย ก็เปิ้นจะมีจุดอย่างอี้นะ ตั๋วนะดังแมวเนี่ย นะดังแมวเนี่ย เปิ้นก็มีจุดพินทุประดับไว้อย่างอี้นะ หมายถึงเป๋นก๋านซ้อนกั๋นนะครับ ซ้อนกั๋นแบบเทียมๆ นะครับ หันก่อ อันนี้บาลีไทยนะครับ แต่วันนี้เฮาจะอ่านเป๋นเสียงกำเมืองนะครับ เฮานึกเสียว่าไอ้กำหมู่นี้เนี่ยเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองก็แล้วกั๋นนะครับ ก็คือเทียบเอามานะครับ อ่านว่า โกธโน ตุปปันโน โหตินะครับ ถ้าท่านอ่านภาษาบาลีเมืองบาลีไทยบ่เข้าใจ๋นะครับ มันก็กำอ่านเนี่ยมัน ผมได้เขียนหื้อบรรทัดตี้ 3 แล้วนะครับ เป๋นเสียงกำอู้ของจาวไตยวนเจียงใหม่นะครับ อันถ้าอ่านต๋ามหลักภาษาไทยแล้ว ท่านจะได้สำเนียงไตยวนเจียงใหม่ไปเลยนะครับ หันก่อ โกธโน ตุปปันโน โหตินะครับ แปลว่าหยังนะครับ แปลว่า คนขี้โขดย่อมมีผิวพรรณเศร้าหมองนะครับ หันก่อ แปลนะ อ่านเขียนเป๋นภาษาจาวบ้านปัจจุบันได้อย่างใดนะครับ หันก่อ รุ่นนี้มันมีไม้เหยาะไม้ซัดแล้วนะครับ หันก่อ รุ่นแรกๆ มันบ่มีไม้เหยาะไม้ซัดนะครับ หลังจากยุคบาลีล้านนานั่นนะ หลังจากนั้นแถมยุคนึ่งนะครับ มันจะ เฮาจะปะหลักฐานอยู่เสมอนะครับ ในตะแล็บแก๊บนะครับ ในไอ้ใบลานปั๊บสาเล็กๆ นะ ตี้ก็น้อยๆ นะครับ ตำรับยานะครับ ยานะครับ ยาไอ้เมืองล้านนานะ เปิ้นจะเขียน ส่วนมากจะบันทึกไว้นะครับ มันจะบ่มีไม้เหยาะไม้ซัดนะ รุ่นนั้นนะครับ หันก่อ รุ่นนี้มีไม้เหยาะไม้ซัดเรียบร้อยนะครับ ก็อ่านกั๋นครบเครื่องไปเลยนะครับ อ่านว่าคนขี้โขดนะครับ ตั๋วนะ ตั๋วกะละหงเนี่ย หื้ออ่านเป๋นตั๋วขะนะครับ อ่านว่าโขดนะครับ คนขี้โขด ย่อมมีผิวพรรณเศร้าหมองนะ พรรณนี่มันบ่มีลอหันนะครับ ในภาษาล้านนาเนี่ยเปิ้นบ่เขียนลอหันนะครับ มันเหมือนภาษาไทยเนี่ย แม้ภาษาไทยเปิ้นมีพรรณเนี่ย เปิ้นจะเขียน พ ล ล หันเนี่ย พ ล ล หัน ตัวนะเนี่ยแม้ อันเฮาก็เสียงภาษาล้านนาเฮาก็เขียนไปต๋ามพรรณ ต๋ามตี้มันอ่านได้เป๋นพรรณนะครับ ผิวพรรณเศร้าหมองนะครับ คนขี้โขดย่อมมีผิวพรรณเศร้าหมองนะครับ เฮามาทบทวนภาษาบาลีล้านนาแถมกำนะครับ หันก่อ โกธโน ตุปปันโน โหติ นะครับ ขอหื้อต้านไปเฝิกอ่านเฝิกเขียนกั๋นนะครับ จ้วยกั๋นอนุรักษ์นะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ